แม่เลี้ยงเดี่ยวถูกบังคับให้แต่งงาน สามอัจฉริยะตัวน้อยเปิดผลตรวจ ดี เอ็น เอ พ่อครับเปิดประตู เขาคิดว่าเขาสามารถหนีจากความผิดของตัวเองได้ แต่เมื่อสามชีวิตที่ไม่เคยรู้จักกันกลับมาพบกัน ความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง พวกเขาจะหาทางออกจากอารมณ์ที่เคยถูกบีบคั้นมาได้หรือไม่ ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาในเส้นทางที่อันตรายและไม่คาดคิด คลิกดูตอนนี้เพื่อค้นพบความลับที่ทุกคนต้องรู้ บ้านไม้สองชั้นในซอยเงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ร่วงหล่น เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกในห้องนั่งเล่น แสงแดดบ่ายส่องลอดม่านลงบนพื้นไม้เก่า วารุณีนั่งนิ่งบนโซฟา มือของเธอกำแน่นราวกับจะบดกระดาษในมือ เอกสารตรวจ ดี เอ็น เอ เธออ่านซ้ำอีกครั้ง ชื่อของพ่อเด็กทั้งสามคนคือคนเดียวกัน หัวใจเธอเต้นแรง เหงื่อเริ่มซึมตามไรผม แม่จ๋าเราหิวแล้ว เสียงลูกชายคนเล็กดังจากครัว เธอลุกขึ้นช้าๆเหมือนถูกกดทับด้วยอะไรบางอย่าง สายตาเธอหันไปมองกรอบรูปบนผนัง รูปถ่ายงานแต่งของเธอเมื่อสัปดาห์ก่อน เธอไม่ยิ้มในภาพนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที ปัง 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 เด็กทั้งสามคนวิ่งมาเรียงแถวหน้าประตู ลูกสาวคนโตถือซองเอกสารแน่นในมือ พ่อเปิดประตูหน่อย พวกเรารู้แล้ว ประตูไม้สั่นเบาๆตามแรงเคาะ วารุณียืนตัวแข็ง มือของเธอสั่น เธอรู้ว่าภายในห้องนั้นมีเขาอยู่ เขาผู้ชายที่แม่เธอบังคับให้แต่งงานด้วย ไม่ใช่พ่อของเด็ก เธอจำได้ดีว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น เงาเคลื่อนไหวหลังประตู ลูกชายคนกลางตะโกน เรามีหลักฐานแล้ว เสียงประตูคลายล็อกดังแกรก ประตูเปิดออกช้าๆ ชายหนุ่มในชุดนอนยืนมึนงงอยู่ตรงนั้น เขาเห็นเอกสารในมือเด็ก สีหน้าเปลี่ยนทันที จากงุนงงกลายเป็นซีดเผือด วารุณีเดินเข้ามาใกล้ เธอหยุดยืนห่างเพียงแค่หนึ่งก้าว กลิ่นน้ำหอมราคาถูกโชยมาจากตัวเขา เธอมองตาเขานิ่ง คุณรู้มาตลอดใช่ไหม เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เด็กทั้งสามคนยืนเงียบ ลมหายใจของพวกเขาหนักแน่น เอกสาร ดี เอ็น เอ ยังคงอยู่ในมือ วารุณีหยิบมันขึ้นช้าๆ แล้วชูขึ้นต่อหน้าเขา เราจะไม่โกหกอีกแล้ว มือของชายคนนั้นเริ่มสั่น สายตาเขากวาดมองไปที่เด็กทั้งสาม เขาไม่พูดอะไร แต่อะไรบางอย่างในดวงตาเขาเปลี่ยนไป เธอรู้ความจริงเริ่มกระแทกเขาแล้ว จากนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น กริ้งงง ทุกคนสะดุ้ง วารุณีหันไปมองมันช้าๆ เสียงปลายสายคือเสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีก เสียงนั้นพูดว่าวารุณี ฉันคือพ่อของเด็กทั้งสาม เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับเวลาหยุดเดิน สายตาทุกคู่หันมามองแม่ วารุณีกัดริมฝีปากแน่น มือเธอสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุดจากหู เสียงนั้นพูดต่อ ฉันกลับมาแล้วฉันขอโทษขนลุกวาบไปทั่วแขนของเธอหัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกจากอกชายตรงหน้าขยับตัวเล็กน้อยแต่เธอยกมือห้ามไว้เงียบดวงตาเธอเริ่มแดงก่ำเด็กทั้งสามเดินเข้ามาใกล้ ลูกสาวคนโตเงยหน้ามองเธอแม่นั่นเสียงพ่อจริงๆใช่ไหมวารุณีพยักหน้าช้าๆเสียงในสายยังคงพูดต่อฉันไม่ควรทิ้งเธอไปวันนั้น แต่ฉันถูกบังคับมีคนขู่ฉันฉันแค่อยากให้ลูกๆปลอดภัยเธอทรุดตัวลงนั่งโทรศัพท์ยังแนบหูน้ำตาหยดแรกไหลลงข้างแก้มชายที่ยืนอยู่กับเธอมองทุกอย่างด้วยสีหน้าแข็งค้างเธอหันกลับมามองเขาคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเลี้ยงลูกของผู้ชายที่คุณเกลียดเงียบเขาไม่ตอบลูกชายคนเล็กเดินไปจับมือแม่แม่ไม่ต้องแต่งงานกับเขาก็ได้ใช่ไหมวารุณีก้มลงกอดลูกแน่นเธอหลับตาสูดลมหายใจลึกเสียงในสายพูดเบาๆฉันอยู่หน้าบ้านแล้วเธอลืมตาขึ้นทันทีดวงตาเบิกกว้างเธอลุกพรวดวิ่งไปที่หน้าต่างม่านสะบัดตามแรงมือชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมรั้วเสื้อเชิ้ตขาวใบหน้าที่เธอจำได้ไม่มีวันลืมเขายกมือขึ้นช้าๆยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขาทันใดนั้นเสียงกระจกแตกดังเปรี้ยงจากด้านหลัง วารุณีสะดุ้งเฮือกเธอหันขวับกลับไป เศษกระจกกระจายเต็มพื้นห้องหน้าต่างด้านหลังถูกทุบจนทะลุชายที่อยู่ข้างเธอยืนหายใจหอบแรงในมือนั้นมีแจกันเซรามิกแตกครึ่งเด็กทั้งสามคนกรีดร้องวารุณีรีบวิ่งไปกอดลูกไว้แน่นคุณทำอะไรเธอตะโกนออกไปสุดเสียงเขาจ้องมองเธอตาแดงฉานเธอจะหนีไปหามันงั้นเหรอฉันไม่ใช่แค่ตัวแทนเสียงของเขาสั่นคลุ้มคลั่งฉันแต่งกับเธอแล้วพวกมันต้องเรียกฉันว่าพ่อเขาก้าวเข้ามาอีกก้าวใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและความเครียดแค้นวารุณีขยับถอยหลังช้าๆเธอบังลูกทั้งสามไว้ด้านหลังเสียงเคลื่อนไหวจากหน้าบ้านเริ่มดังขึ้นประตูรั้วเหล็กเปิดออกตำรวจมาแล้วเสียงชายคนนั้นตะโกนจากด้านนอกวารุณีได้ยินเสียงฝีเท้ารีบเร่งเขาคนนั้นวิ่งเข้ามาในบ้านเธอเห็นเขาชัดเจนแล้วเขาพ่อแท้ๆของลูกสายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและปกป้องทันใดนั้นชายที่อยู่ข้างเธอคว้าคอเด็กชายคนเล็กอย่าเข้ามาเขาตะโกนเสียงดังใบหน้าบิดเบี้ยวเหมือนคนไร้สติวารุณีร้องไห้ออกมาทันที เสียงลูกเธอร้องไห้ด้วยความตกใจพ่อของเด็กหยุดก้าวเท้าเขายกมือขึ้นช้าๆแสดงว่าไม่คิดใช้กำลังเสียงไซเรนตำรวจเริ่มใกล้เข้ามาลมหายใจในห้องหนักอึ้งทุกคนยืนนิ่งในฉากที่ไม่มีใครกล้าขยับแล้วเด็กชายคนนั้นพูดขึ้นเบาๆพ่อครับถ้าพ่อรักแม่จริง อย่าทำให้แม่ร้องไห้อีกเลยคำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้งมือที่จับคอเสื้อเด็กค่อยๆคคลายออกช้าเหมือนเวลากำลังยืดตัวออกดวงตาของชายผู้นั้นเริ่มสั่นไหวเขามองหน้าลูกชายตัวเล็กแล้วหันไปมองวารุณี ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัวเขาก้าวถอยหลัง หนึ่งเก้าสองเก้าแจกันที่ยังถือไว้ในมือหลุดร่วงกระแทกพื้นแต่กระจายเป็นเสียงเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นจากหน้าบ้านประตูถูกผลักเปิดแรงตำรวจสองนายกรูกันเข้ามา วางมือขึ้นหยุดเดี๋ยวนี้ชายคนนั้นยืนนิ่ง มือยกขึ้นช้าๆเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้ายตำรวจจับเขาไว้ทันทีขณะที่เด็กทั้งสามวิ่งไปหาพ่อของพวกเขาเขาก้มลงกอดลูกแน่นทั้งสามคนน้ำตาไหลออกจากดวงตาชายผู้ไม่เคยยอมร้องไห้ วารุณีเดินเข้ามาช้าๆดวงตาเธอไม่ละไปจากเขาเธอเอื้อมมือออกไปแตะแขนเขาเบาๆกลับบ้านเถอะชายคนนั้นพยักหน้าเสียงลมหายใจผ่อนคลายเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ประตูหน้าบ้านเปิดค้างไว้แสงแดดเย็นย่ำลอดเข้ามาท่าพื้นไม้ครอบครัวทั้งสี่คนเดินผ่านออกไปปล่อยเงาของผู้ชายคนหนึ่งไว้เบื้องหลัง ที่นั่นไม่มีที่ให้เขาอีกต่อไปเสียงรถตำรวจค่อยๆห่างออกไปล้อบอดาบนกรวดหน้าบ้านทิ้งรอยไว้เหมือนรอยแผลวารุณีหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นบ้านที่เธอเคยเชื่อว่าเป็นที่ปลอดภัยตอนนี้มันดูเงียบและว่างเปล่าอย่างประหลาดเด็กๆเดินขนาบข้างเธอแต่ละคนกุมมือพ่อไว้แน่นเขาก้มลงมองพวกเขาทีละคน แววตาเต็มไปด้วยคำขอโทษที่ไม่อาจพูดออกมาได้ทั้งหมดเธอมองเขาแววตาเก่าๆกลับคืนมาในดวงหน้าเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่โลกของเธอเปลี่ยนไปทั้งหมดแล้วเสียงลมหายใจของลูกดังชัดในความเงียบพวกเขาเหนื่อยล้าแต่ยังยืนอยู่เธอพยักหน้าเบาๆเหมือนตอบตัวเองมากกว่าคนอื่น เราจะเริ่มใหม่คำพูดนั้นหลุดจากริมฝีปากเธอเบาเหมือนลม ไม่มีใครตอบแต่ทุกคนรับรู้พ่อของลูกยิ้มบางๆเขาโอบลูกไว้แน่นขึ้นวารุณีก้าวเท้าแรกบนทางดินที่ทอดไปสู่ถนนใหญ่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแสงสุดท้ายกระทบเส้นผมของลูกเธอเป็นสีทองอ่อนไม่มีใครหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกเลยลมเย็นพลิ้วผ่านทุ่งหญ้าข้างทางกลิ่นดินหลังฝนตกโชยแตะจมูกวารุณีสูดหายใจลึกความหนักอึ้งในอกค่อยๆเบาลงมือของเธอยังกุมมือลูกไว้แน่นเด็กๆเงียบแต่ไม่เศร้าพ่อของพวกเขาเดินเคียงข้างไม่พูดมากแต่ทุกก้าวคือคำสัญญาแสงอาทิตย์เลือนหายหลังแนวต้นไม้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงหม่นเสียงจักจั่นเริ่มดังประสานกันจากริมป่าถนนสายเล็กทอดยาวไปข้างหน้าไม่มีใครรู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหนแต่วันนี้ไม่มีเสียงโกหกไม่มีการบังคับไม่มีเงาของความกลัวมีแค่ครอบครัวที่หายไปนาน กำลังกลับมาเป็นของกันและกันอีกครั้งฝ่ามือเล็กๆของลูกสาวคนโตบีบมือวารุณีเบาๆเธอหันไปมองลูกยิ้มบางๆในความเงียบแม่เราจะไปอยู่ที่ไหนกันต่อเหรอวารุณีเงียบไปครู่หนึ่งเธอไม่รู้คำตอบแน่ชัดแต่เธอรู้ว่าที่ไหนก็ได้ขอแค่ไม่ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่ใช่ของตัวเองอีกพ่อของเด็กหยุดเดินแล้วหันมาหาเธอฉันมีบ้านหลังเล็กๆที่เชียงใหม่มันไม่หรูแต่มีสวนมีกำแพงต่ำๆและมีม้านั่งใต้ต้นลำไยเสียงเขานุ่มช้าและแน่วแน่วารุณีมองหน้าเขานิ่งภาพในใจซ้อนทับกับเสียงนั้นบ้านที่เธอเคยนึกภาพไว้ตอนยังอุ้มท้องบ้านที่มีรอยยิ้มไม่ใช่คำสั่งเด็กชายคนกลางเงยหน้าขึ้นที่นั่นมีแมวไหมครับเสียงหัวเราะแรกในรอบวันหลุดออกมาจากทั้งสี่คนพร้อมกันมันเบาสั้นแต่จริงใจวารุณีพยักหน้าไปที่นั่นกันเถอะเริ่มต้นใหม่ ในที่ที่เราสามารถหัวเราะได้เธอหันกลับมามองถนนเบื้องหน้าอีกครั้งเส้นทางนั้นอาจไม่ง่ายแต่มันเป็นของเธอจริงๆและครั้งนี้เธอจะไม่เดินคนเดียวอีกแล้วฟ้าค่ำลงเรื่อยๆแสงดาวดวงแรกเริ่มส่องแสงริบหรี่บนท้องฟ้าเสียงฝีเท้าของพวกเขาเบาลงเมื่อถึงจุดพักริมทางต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านคล้ายร่มเงาแห่งความอบอุ่นวารุณีวางกระเป๋าผ้าลงข้างตัวเด็กๆนั่งล้อมวงบนพื้นหญ้าแห้งเสียงแมลงกลางคืนร้องระงมรอบตัวพ่อของลูกนั่งลงข้างเธอไม่มีคำพูดใดออกจากปากเขาแต่ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่ช่องว่างมันคือความเข้าใจเธอเอนตัวเล็กน้อยพิงต้นไม้หลับตาชั่วครู่ปล่อยให้ลมพัดผ่านแก้มกลิ่นไอเย็นของธรรมชาติปลอบประโลมหัวใจที่เคยบอบช้ำลูกชายคนเล็กเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแม่ครับคืนนี้เรานอนดูดาวด้วยกันได้ไหมวารุณีลืมตาขึ้นมองแววตาใสซื่อของลูกเธอยิ้มแล้วพยักหน้าคืนนี้เราจะนอนใต้ดาวและฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีใครบังคับเราอีกเสียงหัวใจเธอเต้นช้าแต่มั่นคงเพราะในที่สุดเธอก็ได้เป็นแม่ในแบบที่เธอเลือกเองพื้นหญ้าเย็นแต่ไม่หนาวเสียงลมหายใจของเด็กๆสม่ำเสมอพวกเขานอนเรียงกันใต้ผ้าห่มผืนเดียวร่างเล็กๆซุกชิดกันอย่างอบอุ่นวารุณีนั่งเฝ้าดูพวกเขามือของเธอค่อยๆลูบผมลูกอย่างอ่อนโยนใจเธอสงบกว่าที่เคยเป็นในรอบหลายปีชายที่นั่งเงียบข้างเธอยื่นขวดน้ำให้เธอรับไว้ดื่มอึกเล็กๆแล้วคืนขวดกลับไปโดยไม่ต้องพูดอะไรความเงียบของเขาไม่ใช่ความเย็นชามันคือความตั้งใจจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเขาก้มหน้าลงเสียงเบาเหมือนกระซิบลอดออกมาขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมกลับมาเธอไม่ตอบในทันทีเพียงแค่หันไปมองเขาในแสงจันทร์บางๆอย่าทำให้ฉันต้องลุกขึ้นสู้กับใครเพราะคุณอีกเขาพยักหน้า ชา แน่น จากนั้นเขาจัดผ้าห่มให้ลูกๆอย่างแผ่วเบา ทั้งสองนั่งเงียบกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเสียงนกราตัวหนึ่งร้องแผ่วในความมืด วารุณีเอนตัวลงข้างลูกๆ ดวงดาวเต็มฟ้าสะท้อนในดวงตาเธอ คืนนี้ ไม่มีฝันร้าย มีแต่ลมหายใจของครอบครัวที่ยังอยู่ครบทุกคนเมฆบางลอยผ่านผืนฟ้า กลบแสงดาวชั่วครู่แล้วปล่อยให้เปล่งประกายอีกครั้ง วารุณีหลับตาลงช้าๆ กลิ่นหญ้าแห้งและเสียงจิ้งหรีดกล่อมเธอเข้าสู่นิทรา ข้างกายเธอลูกๆขยับตัวเล็กน้อยในความฝัน มือเล็กๆเอื้อมมากุมมือเธอไว้โดยไม่รู้ตัว เธอยิ้มแม้ในยามหลับ แสงจันทร์ขาวนวลทอดลงบนใบหน้าเธอ เผยให้เห็นร่องรอยของผู้หญิงที่ผ่านทั้งรักและแผลลึก อีกฝั่งหนึ่งพ่อของเด็กยังคงนั่งเงียบ แผ่นหลังพิงต้นไม้ใหญ่สายตาไม่ลับไปจากครอบครัวตรงหน้า เขาไม่ฝันถึงอดีตอีกแล้ว ไม่ต้องวิ่งหนีอะไรอีกแล้ว เสียงลมพัดผ่านทุ่งยอดหญ้าไหวซ่าน ความมืดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยเป็น เพราะเขาได้เห็นแสงเล็กๆที่แท้จริงในชีวิตของเขาอีกครั้ง เช้ามืดใกล้เข้ามา เส้นขอบฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีทีละน้อย เสียงนกตัวแรกบอกเวลาวันใหม่ วารุณีขยับตัวลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นยอดไม้ แต่เธอรู้วันใหม่เริ่มต้นแล้ว และครั้งนี้เธอจะลุกขึ้น ไม่ใช่เพราะใครสั่งให้เดิน แต่เพราะหัวใจของเธอ เลือกเองว่าจะไม่ยอมถอยอีกต่อไปแสงแรกของวันค่อยๆทะลุผ่านม่านต้นไม้ ท้องฟ้าสีส้มอมชมพูดึงดูดสายตาของทุกคน วารุณีมองขึ้นไป สายลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า มันรู้สึกสดชื่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอลุกขึ้นจากพื้นหญ้า ขยับตัวเบาๆเพื่อไม่ให้ลูกๆตื่น พ่อของลูกขยับตามขึ้นยืน ไม่มีคำพูดใดๆ แต่มีการเคลื่อนไหวที่สื่อสารความหมาย เขายืนนิ่งข้างๆ เธอ ในความเงียบที่มีแต่เสียงธรรมชาติ เธอหันมามองเขา ในดวงตาของเขามีแสงใหม่ แสงที่ไม่มีความเครียดไม่มีความเกรงกลัว แสงที่พร้อมจะเดินไปข้างหน้า เราจะทำให้มันดีขึ้นไหม เขาถามเบาๆ วารุณีมองไปที่ลูกๆ พวกเขายังนอนหลับพวกเขาไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะเดินไปทางไหน แต่วารุณีรู้แล้ว เธอไม่ต้องการคำตอบที่แน่ชัด แค่ต้องการให้ทุกวันมีความหวัง ใช่เธอพูดเสียงเบา เราจะทำให้มันดีขึ้น เพราะเราเลือกที่จะเริ่มใหม่ เขาพยักหน้า เสียงหัวเราะของเด็กๆเริ่มดังขึ้นจากข้างหลัง ลูกชายคนกลางลุกขึ้นนั่งแล้วหันไปมองทั้งสองคน แม่ครับวันนี้เราไปไหนกัน วารุณียิ้มบางๆ ไปตามหาความสุขใหม่ๆของเรา พวกเขาเดินไปข้างหน้า ไม่ต้องหันกลับไปมองสิ่งที่ผ่านไปแล้วเพราะตอนนี้ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นเสียงฝีเท้าของพวกเขาก้าวไปตามถนนดินที่ทอดยาวท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆแสงแดดที่อ่อนโยนกระทบใบหน้าและผิวกายแต่ในใจของวารุณีมันอบอุ่นมากกว่าที่เคยเป็น เด็กๆวิ่งเล่นข้างหน้าเสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูสดใสขึ้นพ่อของเด็กค่อยๆก้าวตามเขามองไปที่พวกเขารอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าแม้ว่ามันจะเป็นแค่รอยยิ้มเล็กๆแต่เธอรู้มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ของเขาการทิ้งอดีตที่เขาคิดว่าเขาต้องแบกรับมันตลอดไป แม่ครับผมอยากเห็นภูเขา ลูกชายคนเล็กหันมาบอกภูเขาเหรอวารุณีถามใช่ครับผมอยากไปเดินเล่นที่ภูเขาดีเลยวารุณียิ้มและหันไปมองพ่อของลูก เราจะไปภูเขากันนะพ่อของเด็กพยักหน้าชาๆถ้าเราตั้งใจมันก็ไม่ไกลเกินไปหรอกพวกเขาเดินต่อไปตามเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่าจะพาพวกเขาไปที่ไหนแต่ไม่สำคัญแล้วเพราะการเดินทางนี้เต็มไปด้วยความหวังใหม่ๆความสงบที่พวกเขามองหามาตลอดไม่ต้องกังวลถึงอดีตที่เจ็บปวดไม่ต้องห่วงถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง สิ่งเดียวที่พวกเขามีตอนนี้คือกันและกัน แล้วเสียงลมที่พัดผ่านและการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุดก็เริ่มเติมเต็มใจของพวกเขาทีละน้อยอย่างช้าๆแต่อบอุ่นเส้นทางข้างหน้าเริ่มคดเคี้ยวไปตามขอบเขา วิวทิวทัศน์รอบตัวกว้างไกลสุดลูกหลูกตาท้องฟ้าสีฟ้าสดใสไร้เมฆและภูเขาที่อยู่ไกลๆดูเหมือนจะเป็นคำมั่นสัญญาแห่งความฝันเด็กๆวิ่งไปข้างหน้าในความสนุกสนานเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทุ่งหญ้าในขณะที่วารุณีเดินไปข้างหลังเบาๆเธอหันมองไปที่พ่อของลูกเขายิ้มให้เธอไม่มีคำพูดใดๆแต่ทุกอย่างที่เขาทำบอกเธอว่าเขาพร้อมแล้วพร้อมที่จะเป็นพ่อที่ดีพร้อมที่จะทำให้ครอบครัวนี้สมบูรณ์แม่ครับเราจะปีนภูเขาด้วยกันไหมครับ ลูกชายคนโตถามเสียงตื่นเต้นวารุณีหัวเราะเบาๆและพยักหน้าถ้าเราไปกันพร้อมๆกันทุกอย่างก็ทำได้หมดพวกเขามาถึงทางขึ้นภูเขาเล็กๆที่มองเห็นได้จากตรงนี้มันไม่สูงมากนักแต่พอเดินขึ้นไปก็ได้เห็นวิวที่กว้างไกลออกไปเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่ไม่ต้องเร่งรีบทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าทุกหายใจที่พวกเขาหายใจร่วมกันมันคือการเติมเต็มช่องว่างในใจที่เคยหายไป ไม่ต้องกังวลว่าทางข้างหน้าอาจจะยากแค่ไหนเพราะตอนนี้พวกเขามีกันและกันพวกเขาจะเดินต่อไปด้วยกันไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะนำพาพวกเขาไปที่ไหนเสียงของลูกๆที่เรียกชื่อเธอทำให้เธอหันไปยิ้มแม่ไปเร็วๆค่ะมาทำอะไรตรงนี้ลูกสาวคนโตตะโกนบอกวารุณีมองไปข้างหน้า แล้วก้าวเท้าไปอย่างมั่นคง ทั้งครอบครัวเดินขึ้นภูเขาไปด้วยกัน และไม่รู้ว่าอะไรคือจุดหมาย แต่ตอนนี้การเดินทางนี้คือชีวิตใหม่ที่เธอเลือกเองเมื่อพวกเขาก้าวถึงยอดเขา ทิวทัศน์เบื้องหน้ากว้างไกลและงดงามจนไม่อาจบรรยายเป็นคำพูด ภูเขาอื่นๆเรียงรายอยู่ไกลๆ ท้องฟ้าผืนนั้นเต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆที่ทอดลงบนหุบเขา เสียงลมพัดผ่านเบาๆ แต่มันกลับมีความรู้สึกของการปลดปล่อย เหมือนกับทุกอย่างที่เคยหนักหน่วงถูกขจัดออกไปในช่วงเวลานี้ วารุณีหันไปมองลูกๆที่ยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม พ่อของเด็กยืนข้างๆ เธอ ท่ามกลางแสงแดดและธรรมชาติที่สดชื่นเขาหันมามองเธอ ไม่ต้องพูดอะไร เพราะแววตาของเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว พวกเขาทุกคนยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางโลกที่กว้างใหญ่ แต่ก็อบอุ่นในทุกๆข้อความของมัน เรามาถึงแล้ววารุณีพูดเบาๆ เธอหันไปมองทุกคน และยิ้ม ในขณะที่ลูกๆวิ่งเล่นไปที่ขอบเขาเธอเห็นว่า ไม่ใช่แค่การเดินทางที่สำคัญ แต่การที่พวกเขามาถึงที่นี่ พวกเขาทำมันได้ ร่วมกัน ไม่มีคำว่าล้มเหลว แค่การเริ่มต้นใหม่ และการเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า แม้จะมีความยากลำบาก และความท้าทายแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในนั้นเพียงลำพัง พวกเขามีกันและกัน และการเดินทางครั้งนี้ มันจะยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะไปที่ไหน สิ่งสำคัญคือพวกเขาได้เดินมาถึงจุดนี้ จุดที่หัวใจพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังใหม่ และจะไม่มีวันหันหลังกลับอีก สุดท้ายพวกเขาจะยืนเคียงข้างกันตลอดไป และโลกนี้ก็พร้อมที่จะเปิดทางให้พวกเขาได้ก้าวต่อไป